วิธีการเชื่อมต่อนะครับ TikTok นะครับกับในส่วนของการเปิดตะกร้านะครับอ่ะขั้นตอนแรกเลยนะครับ เพื่อนๆต้องมีผู้ติดตามครบ 1,000 ผู้ติดตามก่อนนะครับ ก็ไปทำคลิปให้มีผู้ติดตามครบ 1,000 ผู้ติดตาม เรื่องที่2นะครับ เราจะต้องเตรียมบัตรประชาชนไว้ด้วยนะครับอ่ะหลังจากนั้นนะครับ คลิปนี้ยาวแต่ทำไปช้าๆ ชัดๆนะครับ อ่ะขั้นตอนที่3อ่ะมาดูก่อนนะครับ อันนี้เนี่ยมีผู้ติดตาม 2,741 คนนะครับ ก็ผ่านกฎแล้ว แต่ว่ามันยังไม่มี shop นะครับ หรือยังไม่มีในส่วนของหน้า showcase เราจะเชื่อมต่อยังไงนะครับ วิธีการง่ายๆเลยนะครับ ให้กดไปนะครับ ที่ตรงคำว่า TikTok Studio ตัวนี้เพื่อนๆ TikTok Studio นะครับอ่ะผมขออนุญาตกดไปปุ๊บ หลังจากนั้นนะครับ มันจะเข้ามาอยู่ในส่วนของหน้าตาแบบนี้นะครับ เพื่อนๆให้กดคำว่า TikTok Shop สำหรับ Creator นะตัวนี้นะ อย่าผิดนะครับ TikTok Shop สำหรับ Creator กดเข้าร่วมไปเลยปุ๊บ ทีนี้มาอ่านนิดหนึ่งนะ ก็นี่นะครับ สิทธิ์ของเขานะครับ ที่จะต้องมีก็คือนี่นะครับ ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์มีอายุ 18 ปีขึ้นไป มีผู้ติดตามมากกว่า 1,000 คน เมื่อกี้นี้เราอ่ะผ่านกฎเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เราก็นี่ติ๊กถูกนะครับข้างล่างไอ้ตรงข้างบนนี่ไม่ต้องติ๊กถูกนะครับ ก็ปล่อยไว้เลย แล้วก็กดคำว่านำไปใช้ปุ๊บยินดีด้วยนะเขาก็จะบอกว่ายินดีด้วยการสมัครของคุณได้รับอนุมัติแล้วนะครับนะ ก็การที่เราได้รับอนุมัติคือเราผ่านนะครับ นี่เริ่มรับค่าคอมมิชชั่นด้วยการโปรโมทนะครับสินค้าใน TikTok Shop นะครับ ก็นี่ก็คือมีตัวอย่างแล้วก็กดเริ่มสร้างรายได้ตรงนี้ไปนะกดเข้าไปปุ๊บโอเคอ่ะนี่นะครับ ก็จะมีในส่วนของยืนยันอายุของคุณเพื่อรักษาบัญชีนะครับ โปรดยืนยันอายุของคุณภายใน 60 วันนะครับ ก็เขาต้องให้เรา confirm อายุด้วยนะครับ เวลาเราเปิดมาเนี่ยนะครับ เดี๋ยวมันจะต้องมีในการที่แบบยืนยันแล้วก็ในส่วนของการเขาเรียกว่าอะไรยืนยันด้วยตัวของการผูกบัตรประชาชนตัวนี้นะครับ ที่ผมเตรียมไว้เนี่ยนะก็เดี๋ยวทำไปขั้นตอนแรกก่อนนะเพื่อนๆนะก็จะเป็นขั้นตอนของการกดยืนยันนะครับ ถ้าใครจะทำไปเลยนะครับ หรือถ้ายังไม่ทำตอนนี้ก็กดไปว่าไม่ใช่นะครับ ไม่ใช้ตอนนี้นะเดี๋ยวผมจะลองกดดูว่ายืนยันไปแล้วมันจะหน้าตาเป็นยังไง แต่ถ้ากดไปแล้วมันยาวเนี่ยเดี๋ยวเรามาทำอีกคลิปหนึ่งแยกไว้ให้นะครับ แต่เขาบอกว่ามีเวลาให้ยืนยันเนี่ย60 วันเลยนะลองกดดูดิว่ายืนยันเนี่ยเราอะต้องใช้อะไรบ้างเห็นไหมนี่รับการยืนยันแล้วสร้างรายได้นะครับ ก็คือการที่เตรียมบัตรประชาชนไว้นะครับ ที่ผมบอกอ่ะลองกดไปนี่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ1บัตรประชาชนนะครับ มีส่วนของบัญชี TikTok ที่เป็นการเปิดสร้างรายได้อยู่5นะครับ5 Account นะครับทำได้นะครับอ่ะลองกดไปที่ว่าถัดไปเขาให้ทำอะไรต่อนี่นะครับ เขาจะให้เรานะครับทำการ ถ่ายเอกสาร ที่แนบมาก็คือถ่ายบัตรประชาชนนะครับเดี๋ยวผมจะลองทำไปเลยนะมันอาจจะนานแต่ว่าผมยืนยันไปเลยแล้วกันนะครับตรงนี้ก็จะมีในส่วนของบัตรประชาชนของผมนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทำแป๊บหนึ่งเพื่อนๆก็ลองทำดูนะครับ อันนี้ด้านหน้าเสร็จนะครับเราก็พลิกมาด้านหลังแล้วก็สแกนด้านหลังให้เรียบร้อยนะครับ และนี่นะครับเมื่อเราทำการสแกนไปเรียบร้อยนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับเขาจะให้เขียนคำว่า กดตรงนี้นะครับว่าดำเนินการต่อนะครับ เราก็กดดำเนินการต่อตรงนี้ไปได้เลยนะครับนะ ปึ๊บ แล้วก็รอนะครับ รอว่าระบบเนี่ยเขาเป็นยังไงเขาก็จะให้เรานะครับทำการถ่ายเซลฟี่นะครับโดยที่เราจะต้องถอดแว่นตานะครับแล้วก็ ถอดหมวกถอดอะไรต่างๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราก็ไปเซลฟี่แล้วก็ไปที่แสงพอดีพอดีนะครับปึ๊บ แบบนี้อ่ะนี่ผมเซลฟี่ละ ใกล้เกินไปถือไว้นิ่งๆนี่เขาเซลฟี่ไปละ มันจะสแกนในส่วนของม่านตาของเรานะ นี่ดูดีมากถ่ายเซลฟี่สำเร็จนะครับกำลังในส่วนของการคัดแยกข้อมูลนะครับกำลังตรวจสอบข้อมูลนะครับ ทำให้ดูช้าๆเลยนะครับอาจจะไม่ชัดบ้างเพราะว่ามันมีข้อมูลบางอย่างที่ผมต้องเบลอไว้นะฮะ ประมาณนี้ โอเคนะครับหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะแบบว่าเช็คข้อมูลของเราทั้งหมดจากบัตรประชาชนแล้วก็วันเดือนปีเกิดทั้งหมดนะครับแล้วก็ข้อมูลตามบัตรประชาชนทั้งหมดเลยนะ สิ่งที่เราต้องเพิ่มเติมนะครับก็คือตรงเครื่องหมายที่มันมีดอกจันตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่อยู่นะครับก็คือที่อยู่ตามบัตรประชาชนนะครับไปรษณีย์นะครับก็ไปกรอกให้เรียบร้อยตรงนี้นะครับ โอเคนะครับหลังจากเรากรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยทั้งหมดนะครับก็กดส่งตรงนี้ไป นะครับเขาก็จะทวนข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะครับของเราทั้งหมดเลยนะครับเพื่อยืนยันในส่วนของอายุแล้วเราก็เลื่อนมาด้านล่างแล้วเราก็กดคำว่าส่งตรงนี้ไปอีกหนึ่งครั้งนะครับ รับค่าคอมมิชชั่น Affiliate ได้นะครับสิทธิ์ของเรามาแล้วนะครับนี่รับค่าคอมมิชชั่น Affiliate นะครับนี่ นะครับอนุญาตให้ผู้ขายใช้วิดีโอ Affiliate ในร้านค้าได้นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับติ๊กไป เปิดการอนุญาตเรียบร้อยนะครับนี่ยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ก็อาจจะตะกุกตะกักช้าบ้างชัดบ้างไม่ชัดบ้างเพราะมันมีข้อมูลส่วนตัวนะครับแต่อันนี้ก็คือขั้นตอนของการทำงานแบบจริงจังในการที่จะเปิดในส่วนของการ Affiliate นะครับกด Got It ตรงนี้ไป เริ่มต้นเนี่ยนะครับเราจะเลเวล0นะครับแล้วก็มีแถบเครื่องมือมาให้เรานะครับเป็นชุด TikTok Shop นะครับนี่คือครบแล้วเราไปดูหน้าแรกกันนะฮะเราก็จะออกมานะครับปุ๊บ ที่หน้าแรกเห็นไหมครับเพื่อนๆ refresh ไปหนึ่งทีปุ๊บ นี่นะครับเราก็จะมีในส่วนต้องออกไปหนึ่งทีเดี๋ยว refresh ให้ถ้าใครยังไม่ขึ้นไม่ต้องตกใจนะครับไป refresh แล้วก็เข้า TikTok มาใหม่เดี๋ยวมันก็มา พอเราผ่านกดแล้ว นี่นะครับค้นหาสินค้าและโปรโมทนี่เราไปค้นหาแล้วเราก็ไปติดตะกร้าได้เลย add โชว์โค้ง showcase อะไร โอเคนะฮะ โอเคนะครับ เราเข้ามาที่หน้า TikTok Shop Creator นะครับนะ ก็มาเรียนรู้นะครับนะ ไม่ได้ยากนะครับ ถ้าใครสงสัยยังไงก็พิมพ์ทักทายกันได้นะครับ ในส่วนของตรงนี้มันสามารถอธิบายได้ แล้วก็ไปหาสินค้าเนี่ยค้นหาสินค้าเพิ่มมาใน showcase นี้ เท่านี้เองเราก็จะสามารถที่จะเป็นนายหน้า TikTok Affiliate ได้แล้ว โอเคนะครับเพื่อนๆ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ต้องขออภัยด้วยถ้าข้อมูลบางอย่างนะครับ มันชัดบ้างไม่ชัดบ้างเบลอบ้างอะไรเงี้ยนะครับ พอดีมันเป็นข้อมูลส่วนตัวนะครับ แต่ผมตั้งใจนะครับที่จะมาสอนแบบจับมือทำเลยนะครับอ่ะถ้าใครอยากรู้อะไรสามารถที่จะพิมพ์สอบถามเข้ามาได้อีกในเรื่องของการที่จะเป็นนายหน้านะครับเผื่อมันมีประโยชน์ผมจะได้หยิบในส่วนของคอมเมนต์ตรงนั้นนะครับ มาทำคอนเทนต์อีกฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ